ขับรถกลางทะเลทรายมันก็ เหงาอยู่นะ จริง โอเค เสาไฟฟ้าไป200 เมตรแล้ว หลังจากที่ชนเสาไฟฟ้าไป มั้งไม่รู้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน200 เมตรมีอะไรไหมข้างๆซ้ายขวาไม่มีนะ โอเค มีรถแรงเดี๋ยวรถแรงรถแรงชะลอก่อนชะลอก่อนเดี๋ยวชะลอก่อน ชะลอก่อนข้างหน้ามีหินเดี๋ยว เอ้ยหิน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 โอ้โห อุ้ยโฆษณา อุ้ยรถสะบัดรถสะบัดรถสะบัดทุกคนรถสะบัด อีก500 เมตร500 เมตรก็จะเป็น1กิโลแล้ว ไปต่อสิ นี่เจอโฆษณาเสียงเพลงไป ถึงแล้ว ไม่มีนะ เอ๊ะไปต่อไปเจอบ้าน หรือร้านลุงแดน ไปร้านลุงแดนร้านลุงแดน ขอหน่อยนะครับลุงแดนเดี๋ยว ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอเลี้ยวเข้าก่อน ต้องเลี้ยวโค้งต้องเลี้ยวโค้ง ไป สวยเยี่ยมร้านลุงแดนจริงด้วย โอเคว้าย เครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวสับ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 เบรกสับเบรกสับเบรก ร้านลุงแดนจริงด้วย ไปดูดีกว่าว่ามีของอะไรให้ ใส่ลุงแดน ใจเย็นพ่อหนุ่ม หลังรถไม่น่ามีอะไร สวัสดีครับร้านลุงแดนมีอาหารไหม มีอาหารขายไหมเออ โอ้ว้าวสุดยอดเลย นี่คือของที่ฉันต้องการ ปืนด้วย แล้วก็ระเบิดอย่าไปจุดอย่าไปจุดอย่าไปจุดและอย่าไปกินของร้าน อยากรู้ว่าถ้าเราเทน้ำมันทิ้งจะเกิดอะไรขึ้น อู้ เทน้ำมันทิ้งได้ผมก็รอเลยเหรอครับ หยิบเททิ้งเลยครับเททิ้งเททิ้งกับ ลุงแดน นี่ผมเปิดน้ำมันเททิ้งนะ น้ำมันหมดถังเลยเอ้ย <gasps> แมกนัม เอ้ยช็อตกัน ว้าวลุงแดนไม่ใช่จะจู่ยิงแล้ว ปิ้ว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 เลยนะไม่ใช่นะ อุ้ย อ๋อยิงได้ กี่บาทอะลุงแดน ทำราคาหน่อย ไม่ใช่มันซิล โคตรแพง150แล้วน้ำมันอะ น้ำมันที่ไม่มีน้ำมัน45แล้วปืนอะ15โอ้ ของโอเค ว่าแต่ถ้าเราจุดระเบิด รู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรทุกคน จุดนี้ปะถ้าจุดนี้ลุงแดงต้องยิงแน่นอนเชื่อผมตูมปิ้ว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 แน่นอน ไม่กล้าเลยไอ้หนุ่ม จะกดไหมไม่อยากกินอ๋อเออใช่ลืมไปลืมไปเทน้ำมันทิ้ง เทมันทิ้งยังไงล่ะ เทมันทิ้งเอาไอ้ ปล่อยเทมันทิ้ง น้ำมันมันไร้ประโยชน์ช่วงนี้น้ำมันมันขาด ทำไมเป็นแบบนี้ จะจุดระเบิดอะแน่นอนเชื่อผมปิ้ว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 แน่นอน อ๋อ ครับ จ้ะ โอเคทุกคน ระเบิด อุ้มอุ้มอุ้ม เฮ้ยลุงแดงไม่โกรธ ทุกคนรอดตาย ลุงแดงไม่โกรธ เอาไปสิครับจะรออะไรครับ ขอบใจนะครับลุงแดนที่ทำให้ผมเนี่ยต้องรอดชีวิต เกือบแล้วดีนะร้านลุงแดนไม่ยิง ล็อกปั๊บลงไป หาอย่างอื่นกัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนมันผมทำอะไรบางอย่างผิดพลาด ปกติดีนี่เดี๋ยวเมื่อกี้มันเหมือนมันบั๊กให้ทุกคน ไปต่อก็ได้อะ เดี๋ยวไม่มีอะไรไป เอาให้ติดอะไรอะ เอ๊ะเอาอันนี้ลงแล้วไม่ใช่อ๋อนี่ไงติดละ ไปกัน มืดแล้วสวยแล้วเปิดไฟเปิดไฟ ไปต่อไปต่อ ไอ้ตอนนั้นเหมือนมีปั๊มฮะอยู่ใกล้ๆกันเลย มีน้ำมันไหมคุณพี่ ขอน้ำมันหน่อย น้ำมัน ทุกคนไม่มีของ ทุกคนไม่มีของเลยอ่ะทุกคนสวยแล้วเอาไงอ่ะ ทุกคนผมชนอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนเอ้า อะไรอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอตัวเช็คแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันหมดเดี๋ยวน้ำมันหมด โอเคเกือบตาย น้ำมันก็เหลือน้อยแล้ว มีอะไรกินไหม ฮัลโหล อุ้ยมีดาบ มีดาบ หยิบดาบได้ไหม หยิบดาบได้บอ หยิบดาบได้ ฟัน ฟัน จ้วง จ้วง นี่จ้วง จ้วง อย่าไปขายของ จ้วงให้มันตายก่อน เออ แตก ตายหนึ่ง ฟัน ฟัน จ้วง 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 ฟัน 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 ตาย เออ ตาย ตาย ตายแล้วเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว หยิบดาบก่อน จะตาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวทุกคนขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึง เฮ้ย อย่ามาดรอปดาบในตอนนี้เลย เฮ้ย จะตาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวตามมา ชื่ออะไรนะ เอ้ย มันเหมือนมันรู้ โอ้ แล้วไม่น่าดรอปดาบเลยทุกคน จะตายแล้ว นี่ก่อน วิ่งไปเอาดาบ วิ่งไปเอาดาบ น่าจะพอทันอยู่ทุกคน น่าจะพอทันอยู่ ดาบอยู่นี่ ดาบอยู่นี่ เอาดาบ เอาดาบ ไปเอาดาบมาเว้ย กดไปเอาไม่ได้ เออ เอาดาบมาจ้วง จ้วง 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 ฟันมัน ฟันมัน เออ โอ้ย เกือบตาย เออ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปขายในร้านลุงแดงดีกว่า เผื่อจะมีอาหารอร่อยๆ ให้เรา ดู hunger เราสิจะตายอยู่แล้ว hunger เออ เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าดาบขายกี่บาท แป๊บนึงฮะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวจะลองเอาดาบไปขายดู อยากรู้ว่าจะได้กี่บาท เออ เผื่อจะได้แบบราคา 5 เหรียญ 6 เหรียญก็ได้มั้ง ไม่ใช่จู่ๆ มาขายได้ 1 เหรียญนะ เออ ใช้ดาบใส่ได้ไหม ดาบ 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 เก็บไว้พักแป๊บ มือบัง โอเคนะ ลุงแดนอยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลจากเรา ลุงแดนครับ ไอ้ดาบเล่มนี้ขายได้เท่าไหร่ แล้วดาบหายากด้วยนะเนี่ย ถ้าขายได้ 1 บาทนี่ผมแทบอยากจะร้องไห้ทุกคน พูดจริง สักประมาณ 740 เมตร เจอร้านลุงแดน ขายได้กี่บาท โอ้ 16 บาท อู้ 16 บาท ขายดีครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไหนอะเหรียญ อู้ นี่แหละของที่เราต้องการทุกคน เยี่ยม 29 ซื้ออะไรบ้าง กระเทียมไหม อยากกินกระเทียมอ่ะ กระเทียมขาย โอ้ย ซื้อปืนได้ กระเทียมขายกี่บาท เดี๋ยวไม่เอาปืน กระเทียมขาย 17 อุ้ย ของดี ทำไมระเบิดไม่ไป จุดระเบิดไหมดิ สงสัยน่าจะบั๊กนะ แล้วช็อตกันเนี่ยขายกี่บาท ขอโทษครับลุงแดง ลุงแดง นึกว่าจะไม่ยิงซะแล้ว โอ้โห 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 คุณขโมยของจากร้านลุงแดง มันเป็นความคิดที่แย่มาก คุณมาได้ไกลถึง 877 เมตร ลุงแดงพอได้แล้วเถอะนะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ชิวไว้เท่านี้ก่อนฮะ นี่แหละ พามาดูลุงแดนยิง แล้วเจอกันใหม่ เออ หยุดยิงสักที ยังอีกเหรอฮะ อย่าบอกนะ เจอกันใหม่ในคลิป ไม่ใช่ดิ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ